อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ชาว YouTube ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับ อ่ะวันนี้นะครับเราจะมา รีวิวชุดสายพานอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่น่าใช้นะครับ ที่น่าใช้นะครับ แล้วราคาก็ ไม่ไม่สูงนะครับ ราคาไม่สูงแล้วก็เทียบเท่าของศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาพูดให้ฟังนะครับว่า ทำไมถึงเลือกใช้นะครับ สายพานยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนะครับเป็นสายพานเบลก้านะครับ ร่วมกับสายพานจระเข้ ลูกโลกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นสายพานนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่น่าใช้นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้เลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นชุด สายพานเบลก้าทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ ตัว ชุดล้อโน้มนะครับ เป็นสายพานเบลก้านะครับ เป็นสายพานเบลก้านะครับ แล้วก็ชุดตัวเดินสายพานตู้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ แล้วก็สายพานพัดลมนะครับ แล้วก็สายพานพัดลมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ ใช้งานไปแล้ว สองฤดูกาลนะครับ นี่ครับ สายพานก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ได้อีกยาวนะครับ สายพานตัวนี้นะครับ เป็นสายพานเบลก้านะครับ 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 ส่วน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ มิตซูนะครับ ของมิตซูนะครับ เพราะว่าเบลก้ายังไม่ได้เอาใส่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ขาดนะครับ แต่ แต่ว่าชุดสายพานเบลก้านี่ ของหัวเกี่ยวใส่คันนี้ครับ ใส่คันใหม่นะครับ ใส่คันใหม่ ของศูนย์ผมทำงานได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบไร่นะครับ ห้าสิบไร่ ได้เปลี่ยนออกนะครับ เนื่องจากมันขาดนะครับ เลยได้ใส่เป็น ชุดสายพานเบลก้านะครับ ถึงจบฤดูกาลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายพานพัดลมครับ นี่ครับ ซึ่งนะครับมีความเหนียวนะครับ คันนี้นะครับมีปัญหานะครับ สกรูสองชอบติดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่า พอโดนหนักๆโหลดๆแล้วนะครับ แบบสายพานมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มันไม่ขาดนะครับ มันเหนียวนะครับ เหนียวเลยนะครับ จับดีนะครับสำหรับสายพานชุดนี้นะครับ สายพานเบลก้านะครับ จระเข้ลูกโลกนะครับ แนะนำสายพานนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่น่าใช้นะครับ ที่น่าใช้มากๆนะครับ แล้วราคาก็ ไม่สูงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ทั้งชุดนะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับ ถ้าบอกว่า มาจากช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น สายพานตัวเดินนะครับ เป็นร่อง C นะครับ แล้วก็สายพานตัวนวดนะครับ เป็นร่อง C นะครับ แล้วก็สายพานคลายคอนะครับ เป็นของเบลก้าทั้งหมดนะครับ เป็นของเบลก้าทั้งหมด แต่ว่า ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ใส่ของเบลก้านะครับ ความยังไม่ขาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าคันนี้นะครับใส่อยู่นะครับ ถือว่าทนนะครับ เหนียวนะครับ สายพานยี่ห้อนี้นะครับ เบลก้านะครับ สายพานพันแกร่งนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าใช้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้เลยนะครับสำหรับสายพาน ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับ เหนียวเหนียวครับนี่ครับ จบฤดูกาลไปแล้วนะครับ ยังใช้งานได้อีกนะครับ หลายฤดูกาลเลยครับ นี่ครับ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคครับผม ยังไงก็ ถ้าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับ การสั่งซื้อไว้ให้นะครับ อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อนะครับ บอกว่า มาจากช่อง YouTube เบนซ์รถไถซิ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแกมีราคาพิเศษให้นะครับ นี่ครับ ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ สายพานที่น่าใช้นะครับ เป็นสายพานเบลก้านะครับจระเข้ลูกโลกนะครับ อ่ะโอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ